ก็ตัวสบู่นะคะ อันนี้คือ ตัวโกรว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก ทองคำนะคะ ตัวทองคำแล้วก็ตัวคอลลาเจนค่ะสองตัวนี้เนี่ย ซึ่งจะมีผลอย่างมากนะคะ มีผลอย่างมากในการ ดูแลผิวพรรณนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้ เซลล์ของร่างกายค่ะ สามารถสร้างตัวคอลลาเจนใต้ชั้นผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อันนี้สักครู่นะคะ เดี๋ยวเกดขออนุญาตเปิด ไม่แน่ใจว่า แต่ละท่านได้เห็นโฉมของตัว กล่องไฟเบอร์และกล่องสบู่แล้วหรือยังเอ่ย
ยังไม่ได้โปรโมทยังไม่ได้เห็นครับโดยรวมครับ
อ๋อยังไม่ได้เห็นเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเกดขออัน
ส่งมาให้ก็ดู
นั้นสักครู่นะคะ เดี๋ยวเกดเอาข้อมูลส่งเข้าในกลุ่มให้ แต่ว่าตัวนี้อาจจะยังไม่ใช่ตัว Mock Up Final นะคะ โอเค อันนี้จะเป็นตัวกล่องคร่าวๆค่ะ สามารถดูในกลุ่มได้เลยนะคะ ไฟจะใหญ่นิดนึงนะคะ อาจจะโหลดช้านิดนึง ก็สำหรับสบู่ของเรานะคะ จะมีด้วยกัน3สูตรด้วยกันนะคะ อันนี้เดี๋ยว ยังไงเกดขอ ติดภาพสวยๆไว้รอบหน้ารอบนี้เอากล่องไปชมกันก่อนนะคะ ภาพสวยๆน่าจะมีมาให้รอบหน้าเนาะแล้วก็ โอเคในตัวนี้นะคะ สบู่ของเราเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันเป็น3สูตรนะคะ ก็คือ ตัวนี้ ในเซตนะคะ ก็จะเป็นตัว Gold Series Essential Soap นะคะ ถามว่าทำไมถึงเป็น Gold Series Essential Soap นะคะ เนื่องจากว่าทองคำเนี่ยมีการใช้มาเนิ่นนาน แล้วก็เป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายนะคะ ว่ามีส่วนช่วยในการดูแลผิวพรรณแล้วก็ประทินผิวนะคะทำให้ผิวพรรณเนี่ยเปล่งปลั่งแล้วก็ สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้นะคะ ช่วยชะลอวัยได้เนาะ ทีนี้นะคะโกว่าก็มาต่อยอดตัวความเป็นทองคำนะคะ โดยการเสริมตัวคอลลาเจนนะคะ จากเยอรมันเข้าไปนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้น ข้อดีของการใช้ตัวสบู่ตัวนี้นะคะ ก็คือเราใช้ตัว Pure Glycerin นะคะหรือว่าเป็นกลีเซอรีนแท้ 100% ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เราทำความสะอาดไปแล้วนะคะจะรู้สึกว่า สะอาดแต่ไม่แห้งตึงนะคะผิวยังคงชุ่มชื้นอยู่นะคะแล้วเราก็เพิ่ม จุดขายหรือเพิ่มข้อดีของตัวสบู่เข้าไปด้วยนะคะโดยการใส่สารสกัดจากธรรมชาตินะคะก็คือใช้ essential oil จากธรรมชาตินะคะโดยอิง ดอกไม้ที่เป็นที่นิยมนะคะก็คือจะมีดอกไม้แล้วก็พืชที่เป็นที่นิยมนะคะก็จะมี jasmine rice นะคะหรือตัวข้าวหอมมะลิมีตัว white lily นะคะหรือว่าตัวดอกลิลลี่สีขาวแล้วก็ตัว honeysuckle นะคะ honeysuckle หรือว่าจะเป็นตัว ดอกสายน้ำผึ้งนะคะทีนี้3ตัวนี้ที่กล่าวมานะคะก็จะมีการออกฤทธิ์หรือว่าช่วยในเรื่องผิวพรรณที่แตกต่างกันไปนะคะ3ตัวนี้เนี่ยก็คือ หลักๆนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะแล้วก็กระตุ้นให้เลือดลมเดินดีขึ้นนะคะแล้วก็จะไปช่วยในเรื่องของการลด ความหมองคล้ำแล้วก็ลดจุดด่างดำของผิวได้นะคะรวมถึงต้านการอักเสบ อย่างในกรณีที่อันนี้ที่ทดสอบเองนะคะอันนี้เกดได้มีการทดสอบเองด้วยนะคะก่อนที่ จะผลิตตัว Product ตัวนี้ออกมานะคะก็คือ พื้นฐานเนี่ยเกดเป็นคนหน้าผิวแพ้ง่ายนะคะก็เลยเลือกทดสอบด้วยตัวเองแพ้ง่ายเป็นสิวง่ายแล้วก็เป็นผดผื่นง่ายนะคะก็เลยเลือกทดสอบตัวนี้เพื่อที่จะได้เอาไว้อ้างอิงกับ นักธุรกิจทุกๆท่านนะคะว่าเอ้ยถ้าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมเป็นสิวง่ายใช้ได้ไหมนะคะอันนี้ต้องบอกเลยเกดลองเทสแล้วนะคะใช้ได้แล้วก็ ไปช่วยลดอาการอักเสบของสิวได้ด้วยนะคะ ส่วน ตัว สูตรตัวนี้นะคะที่เราทำขึ้นมานะคะก็ถามว่าทำไมต้องทำถึง3สูตรด้วยกันเนื่องจากว่าบางที่เนี่ยในครอบครัวนะคะจะมีผิวพรรณที่แตกต่างกันแล้วก็มีความชอบในส่วนของ กลิ่นหรือว่าสรรพคุณที่ต้องการในแตกต่างกันแล้วก็เลยทำออกมาเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะอย่าง Jasmine Rice เนี่ยค่ะก็สำหรับคนที่ต้องการเรื่องต่อต้านริ้วรอยเลยเน้นว่าอยากได้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะแล้วก็อยากจะช่วยชะลอวัยนะคะตัวต่อมาคือตัว White Lily ค่ะ White Lily นี่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ ต้องการให้ลดจุดด่างดำนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสของผิวได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวต่อมาคือตัว Honeysuckle นะคะหรือสายน้ำผึ้งเนี่ยตัวนี้จะไปช่วยต้านการอักเสบได้ค่ะในกรณีของคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะแล้วก็เป็นสิวนะคะมีจุดด่างดำตัวนี้ก็เข้าไปช่วยตอบโจทย์ได้ด้วยก็เลยรวมกันออกมาเป็นตัว Growa Gold Series Essential Soap ตัวนี้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นคร่าวๆสำหรับตัวGold Series Essential Soap นะคะเราน่าจะได้ยนโฉมกันภายในเดือนหน้านี้นะคะอันนี้อยู่ในระหว่างกระบวนการกำลังผลิตสินค้าออกมาให้นักธุรกิจทุกๆท่านค่ะ มีท่านไหนที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยก็แอบฝากคำถามมาได้นะคะ ถ้าวันนี้ยังไงข้อมูลไม่เพียงพอเนี่ยเดี๋ยวเกดไปเตรียมคำตอบไว้ให้สำหรับครั้งหน้าค่ะ วันนี้ถามไว้ก่อนได้นะคะ
ท่านใดมีคำถามเชิญนะครับ อยากจะถามเรื่องดีท็อกหรือสบู่สองตัวนี้นะครับ มีไหมครับ ถ้ามีเปิดไมค์ถามได้เลยนะ
ขออนุญาตค่ะ จะสอบถามว่าสบู่เนี้ยค่ะเราจำเป็นจะต้องฟอกทิ้งไว้
ค่ะ
สักนิดนึงหรือเปล่าคะพอดีว่ามีเคสแล้วก็เราก็ใช้แค่ล้างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขึ้นผดมานิดหน่อย ค่ะ ก็เลยจะว่ามันอาจจะเกี่ยวเนื่องจากการที่ว่ามันเพราะมันเป็นสบู่ที่บำรุงหรือเปล่าเพราะเป็นคอลลาเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นปฏิกิริยาแรก
อันนี้ต้อง มีอาการยังไงนะคะมีผดเหรอคะหรือยังไงเอ่ย
เออมันก็ขึ้นเม็ดมันจะเรียกว่าสิวก็ไม่ได้แต่มันก็ขึ้นเม็ดผดแดงขึ้นมา1 เม็ด2 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ไม่ได้แบบเป็นการแพ้เยอะ
โอเคอันนี้แกขอถามก่อนนะคะโดยปกติแล้วอะค่ะ ใช้เครื่องสำอางแต่งหน้าด้วยไหมคะ
เออเป็นคนไม่แต่งหน้าค่ะแล้วก็นิดนึงมันเป็นแบบผิวไม่แต่งหน้าแป้งก็ไม่แทบจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมีแบบมันผสมนิดหน่อยในระหว่างวันค่ะ
อืม
ก็เลยว่าคิดว่าน่าจะเป็นโดยวิธีการที่ว่าเราต้องมีเทคนิคในการใช้หรือเปล่าว่าเราต้องฟอก2 ครั้งหรือว่าแค่ครั้งเดียวก็เพียงพออะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นคนหน้ามันมากๆอาจจะแนะนำให้ฟอกสองครั้งนะคะเพราะว่าอย่างเกดคือเกดแต่งหน้าด้วยเนาะอันนี้การขออนุญาตแชร์นะคะเกดแต่งหน้าดังเวลาที่เราใช้เครื่องสำอางค่ะเราจะชอบใช้ไอ้พวกที่มันกันน้ำได้เนาะติดทนติดทนนานอะไรเงี้ยแต่เวลาล้างเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงมันก็ต้องเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนนะคะถ้ามีท่านไหนแต่งหน้านะคะหรือว่านักธุรกิจที่ออกไปเจอลูกค้าที่แต่งหน้าแนะนำว่าให้เขาล้างเครื่องสำอางออกก่อนนะคะเช็ดเครื่องสำอางให้สะอาดก่อนเวลาที่สบู่ลงไปทำความสะอาดหรือว่าไปทำงานดูแลผิวอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้สามารถทำงานของเขาได้เต็มที่เนาะก็อาจจะฟอก2ครั้งได้นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเกดลองแล้วนะคะก็คือก้อนเดียวเนี่ยใช้ทั้งหน้าทั้งตัวใช้ได้ค่ะสำหรับคนที่มักจะหลังอาบน้ำแล้วคันนะคะ คันมีอาการยิบยิบเนื่องจากว่าแพ้พวกสารฟอกสารทำความสะอาดนะคะตัวนี้ลองใช้ดูได้เลยนะคะจะไม่มีอาการยิบยิบหลังจากที่อาบน้ำ อันนี้เกด test กับตัวเองแล้วเพราะว่าเกดแพ้พวกสบู่ เหลวหรือว่าเป็นสบู่ก้อนที่มักจะมีตัวสารทำความสะอาดนะคะพอใช้ตัวนี้แล้วอ่ะไม่เป็นนะคะแล้วในส่วนที่ว่าขึ้นเป็นผื่นแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นไปได้เกดขอ ถ่ายภาพมาให้ดูนิดนึงจะได้ทราบว่าเป็นลักษณะเป็น ผื่นแพ้ไหมหรือว่าเกิดจากสาเหตุอื่นจะได้ช่วยหาสาเหตุค่ะเราจะได้มาช่วยกันดูแลเนาะ นะคะ แล้วก็ถ้า
หลายวันแล้วน่าจะไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็คิดว่ามันอาจจะแบบเพราะว่าข้อที่หนึ่งเราไม่แต่งหน้าไม่ได้ทาแป้งเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบนิดหน่อยไม่ได้คิดว่าแบบถ้าแพ้จริงๆมันต้องมีอาการต่อเนื่องค่ะ
อ๋อ อ๋อได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าได้ไปใช้จริงหลังจากที่สินค้าออกแล้วเนาะก็แนะนำลองใช้ตัวสูตร Honey Circle นะคะมันจะช่วยลดในเรื่องของการอักเสบได้ด้วย นะคะ อันนี้มันจะมีตัว essential oil ที่เข้าไปช่วยในเรื่องของการดูแลผิวได้ด้วยนะคะ โอเคไหมเอ่ย
ครับท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
คุณค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ท่านใดมีคำถามที่จะ
ค่ะ
เชิญครับ
พี่วันขออนุญาตถามคุณเกศต่อนะคะว่าใน packaging ของเรามี3ก้อนใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเป็นสูตรใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
เราเลือกสูตรไหนก็ได้หรือว่าในกล่องนึงมี3สูตรเลย
อ๋อในกล่องหนึ่งจะบรรจุ3สูตรค่ะซึ่งจะดีกับผิวไปคนละแบบนะคะ สามารถใช้ได้จริงๆทุกเพศทุกวัยสามารถใช้ได้ทุกสูตรค่ะเพราะว่าโดยหลักๆแล้วคือมีคอลลาเจนกับทองคำเหมือนกันต่างกันแค่ตัว natural extract หรือว่าสารสกัดจากธรรมชาติที่ใส่เข้าไปให้แตกต่างกันแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถามเผื่อลูกค้าเพราะลูกค้าบอกว่าเขาอยากได้สูตรที่
คือเรียกได้ว่าลง ค่ะ
เขาได้ทดสอบแล้วมันรู้สึกว่าดีติดใจกับกลิ่นนั้นประมาณนี้ค่ะตัวที่มา test กันอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็เลยบอกว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวพี่ลองถามให้ก่อนว่าอาจจะมีว่าแพ็คละ3ก้อนแต่ว่าก็มีว่าเอาสูตรไหนสูตรไหนอะไรอย่างนี้
อ๋อ อืมอันนี้นะคะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เกดขออนุญาตเพิ่มเติมให้อย่างนี้แล้วกันนะคะตัวนี้เรามีการต่อยอดมาจากตัวนั้นนะคะตัวนั้นก็คือว่า เรามีการต่อยอดขึ้นมาว่าในกรณีที่บางท่านอาจจะ มีความต้องการที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับ อยากเพิ่มความหลากหลายทำให้รู้สึก ผู้บริโภคคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต่อยอดจากตัวสูตรนั้นแล้วก็เพิ่มตัว natural extract หรือว่าสารสกัดจากธรรมชาติตัว Pure Essential Oil อะค่ะเข้ามานะคะแต่ว่า base โดย base แล้วเนี่ย base ของสบู่ก็คือว่าจะเป็นตัว Pure Glycerin นะคะหรือว่าตัวกลีเซอรีนแท้ที่นำเข้าแล้วก็จะมีตัวคอลลาเจนมีทองคำ มีวิตามินอ e, แล้วก็น้ำผึ้งอันนี้เป็นสารสกัดหลักที่ทุกสูตรมีเหมือนกันสิ่งที่แตกต่างกันก็คือตัว natural extract กับ essential oil เท่านั้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ ให้ใช้ทั้งสามสูตรเลยค่ะจะได้ประทับใจทั้งสามสูตร
ขออนุญาตครับผม
จ้า ค่ะ
พูดถึงเรื่องสบู่นะเพราะว่าสบู่เนี่ยนะครับที่ผลิตภัณฑ์จะออกมาใหม่เนี่ยมันจะหนึ่งทาแล้วนะก็เลยว่าไม่แน่ใจว่าผิวมันจะขาวไหมสองนะครับควรจะทิ้งไว้ บนร่างกาย สักนานเท่าไหร่ถึงควรจะล้างออกครับผม
ตัวสบู่นะคะอันนี้เราต้องทำความเข้าใจกันเบื้องต้นเนาะหลักๆของสบู่คือเพื่อทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ร่างกายนะคะแต่ว่าในการใช้ต่อเนื่องไปอะค่ะเมื่อผิวเรา ข้อดีของสบู่ที่โกรว่ากำลังทำเนี่ยค่ะคือมันจะไปปรับสมดุลค่ะพอผิวเราสมดุลดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือผิวพรรณสดใสขึ้นแล้วก็เวลาที่เราทาครีมทาเซรั่มตัวต่อไปของโกรว่าเนี่ยค่ะมันก็จะช่วยทำให้ ซึมได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ผิวพรรณดูสดใสขึ้นถ้าอยากขาวขึ้นนะคะก็ตอนนี้มีเซรั่มแล้วเนาะมีเซรั่มของโกว่าแล้วก็มีตัวกันแดดแล้วก็ ในอนาคตน่าจะมีครีมออกมาด้วยนะคะซึ่ง ถ้าอยากได้ผลเรื่องขาวให้ไวยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้แนะนำว่าใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ตัวเซรั่มแล้วก็ใช้ก็กันแดดเพื่อป้องกันไม่ให้ผิวคล้ำด้วยนะคะ แต่ถ้าสำหรับตัวสบู่อย่างเดียวนะคะ มันอาจจะขาวช้านิดนึงอาจจะใช้ระยะเวลานานกว่าการใช้ครีมหรือเซรั่มเนาะอันนี้ชี้แจงตามตรงเลยว่าผิวจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ แล้วก็เมื่อกี้อีกคำถามหนึ่งนี่อะไรนะคะ
เวลาใช้สบู่เนี่ยควรทิ้งไว้อยู่บนร่างกายนานเท่าไหร่ถึงควรล้างออกครับ
โอเคอย่างถ้าที่เก็บ test เองนะคะก็คือว่าพอเราทำความสะอาดหนึ่งครั้งนะคะก็คือถูสบู่เกิดฟองปุ๊บทำความสะอาดหนึ่งครั้งล้างน้ำออกแล้วถ้าต้องการที่จะเติมสารบำรุงหรือว่า เหมือนกับเพิ่มการดูดซึมเอาสิ่งสารบำรุงต่างๆเข้าสู่ร่างกายได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยค่ะก็ฟอกเป็นครั้งที่สองนะคะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะก็คือ เกดใช้วิธีว่าฟอกหน้าทิ้งใช่ไหมคะแล้วก็ไปฟอกตัวฟอกร่างกายส่วนอื่นๆต่อทีนี้มันก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีอยู่แล้วในการที่จะฟอกทั้งหมดทั้งตัวนะคะแล้วก็ค่อยล้างน้ำออกพร้อมกัน อันนี้ก็คืออันนี้เป็นเทคนิคที่ใช้กับตัวเองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นนะคะแล้วก็ มีอาการแพ้สิ่งต่างๆน้อยลงเวลาที่ทดสอบอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าผิวแข็งแรงขึ้นค่ะจากที่ใช้นะคะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งคือการอาบน้ำนะคือมันมีทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนเนี่ยมันมีผลต่อเซลล์ผิวหนังของร่างกายไหมแล้วก็การใช้สบู่นะครับ
อ๋อมีผลแน่นอนค่ะสำหรับอุณหภูมิของน้ำที่เราอาบนะคะ โดยปกติแล้วถึงจะใช้สบู่หรือไม่ใช้สบู่ก็ตามเนาะเวลาที่เราอาบน้ำอุ่นจัดๆอะค่ะเซลล์รูขุมขนมันจะเปิดนะคะตัวเนี้ยพอรูขุมขนเปิดปุ๊บร่างกายหรือผิวเราอะค่ะมันจะขาดความชุ่มชื้นหรือสูญเสียความชุ่มชื้นทำให้หลังจากที่อาบน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนจัดอะค่ะผิวจะแห้งแล้วก็แตกเป็นสะเก็ด นะคะอันนี้ถามว่า ถ้าแนะนำว่าถ้าอาบน้ำอุ่นนะคะก็ควรพอน้ำสุดท้ายหลังจากที่เราจะ โอเคทำความสะอาดร่างกายเสร็จแล้วแล้วก็กำลังจะเช็ดตัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำว่าให้ปรับอุณหภูมิน้ำลงมานิดนึงนะคะอาจจะเท่ากับอุณหภูมิร่างกายก็ได้หรือว่าเย็นกว่านิดหน่อยนะคะเพื่อปิดรูขุมขนนะคะแต่ว่าข้อดีของการที่ใช้สบู่ที่ทำจากกลีเซอรีนธรรมชาติก็คือมันจะไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับน้ำเลี้ยงผิวนะคะตัวนี้ ก็อันเนี้ยมันจะไปช่วยลดอาการคันที่เราเกิดขึ้นนะคะที่เรามีอาการคันหลังจากที่อาบน้ำเสร็จเนี่ยข้อหนึ่งเลยก็คือบางทีอาบน้ำอุ่นจัดข้อ2ก็คือแพ้ตัวสารทำความสะอาดในสบู่แต่สิ่งที่เกดได้หลังจากที่ใช้ตัวสบู่โกรว่านี่เข้าไปค่ะผิวเราชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ไม่มีอาการคันหลังจากนั้นถึงแม้ว่าเราจะอาบน้ำอุ่นก็ตามแต่ถ้าบางท่านที่อาบน้ำอุ่นจัดแนะนำว่าให้ปิดผิวด้วยน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิร่างกายก่อนนะคะมันก็จะช่วยลดการสูญเสียความชุ่มชื้นออกจากผิวได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าท่านที่อาบน้ำอุ่นปกติแบบที่เกดอาบเนี้ยค่ะตัวสบู่กลีเซอรีนตัวเนี้ยมันจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการลดการสูญเสียความชุ่มชื้นออกจากผิวได้ด้วยค่ะทำให้ผิวเราไม่แห้งตึงหลังจากที่อาบน้ำเสร็จค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ
ค่ะ มีท่านใดสงสัย ข้อมูลอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามได้นะคะ ค่ะสวัสดีคุณลูกเกด
ค่ะ
พอดีมี ทีมงานที่ได้ทดลองแล้ว ก็ได้ใช้ได้ผลมากค่ะ
ค่ะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องฝ้า จาง หน้ายกกระชับแล้วก็ริ้วรอยเนี่ยเหลือ เล็กน้อยอ่ะ พี่ทวินเดี๋ยวนะดูพี่ทวินอยู่ไหมคะ พี่ทวินใช้สบู่แล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ใช้สบู่แล้ว รู้สึกว่า ริ้วรอยที่เป็นตีนกาตื้นขึ้นค่ะ รอยย่นร่องคิ้วหน้าผาก ตื้นขึ้น แล้วก็ฝ้าจางจากรอยดำจาก ค่อยๆลอกออกมาเป็นสีขาวละจุดละจุดก็ฝ้า ขึ้นไป ล้างปุ๊บ ล้าง ไว้หนึ่ง อย่างน้อยนะคะ1 นาทีที่หมักไว้ แล้วก็มาล้างออกสังเกตว่า หน้าไม่ตึงเหมือนสบู่ตามท้องตลาดที่พี่ทวินเคยใช้ที่เป็นกรณีที่เขาว่าหน้าเด้งหน้ายกกระชับ ไม่ตึงค่ะรู้สึกว่าหน้านุ่มขึ้นแต่มันเหมือนกับว่า หน้าเราอะอะไรจะปะ แบบว่าประมาณว่าหน้าเรากระชับขึ้นแต่ไม่ให้ความตึงไม่ให้ความรัดเหมือนกับสบู่ตามท้องตลาด แล้วก็สิ่งที่เห็นชัดก็คือ ฝ้าเริ่มจางลงค่ะจากที่ว่าเป็นรอยดำขอบ จะ เป็นสีแดง จาก ปื้น ค่ะ และก็ผิวนี้เรียบทุก เรา
โอเคค่ะ อันนี้เกดคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องสัญญาณหรือเปล่าเอ่ย ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตสรุปใจความให้พี่ทวินนะคะ อันนี้จากเคสของผู้ใช้จริงใช่ไหมคะ ก็คือหลังจากที่ test ตัวสบู่ไปแล้วนะคะ สบู่ของโกว่าก็คือ ตัวนี้หลังจากที่ใช้ไปแล้วนะคะ สิ่งที่ได้หลังจากที่ใช้ทันทีก็คือรู้สึกว่าผิว กระชับขึ้นนะคะ สะอาดแต่หน้าไม่เอียด น่าจะเข้าใจความหมายของหน้าไม่เอียดเนาะก็คือหน้ามันไม่แห้งตึงอะค่ะ มันไม่เอียดเหมือนเวลาเราใช้สบู่อื่น คือเรารู้สึกว่าผิวเราสะอาด แต่ว่ายังคงความชุ่มชื้นไว้อยู่ แล้วก็ผิวไม่แห้งตึง นะคะ อันนี้คือจุดเด่นของตัวสบู่ของเราเลยนะคะ ก็คือ สะอาดชุ่มชื้น ผิวกระชับ แต่ไม่ตึงเอียดนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ได้หลังจากที่ใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยค่ะ ที่บอกว่ารู้สึกว่าผิวอ่ะกระชับขึ้นนะ แล้วก็ริ้วรอยนะคะ ตื้นขึ้น หรือแม้กระทั่งว่าตัวฝ้าดูจางลง อันนี้นี่เป็นผลจากการใช้ตัวสารสกัดนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นตัวคอลลาเจน ตัวทองคำ 24K ซึ่งเราใช้ตัวไมก้าที่เป็นทองคำแท้นะคะ ทองคำบริสุทธิ์ อันนี้จะเข้าไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวนะคะ พอผิวถูกกระตุ้นให้สร้างคอลลาเจนปุ๊บอะค่ะ ผิวมันจะฟูขึ้นมานะคะ แล้วก็จะรู้สึกเหมือนว่าหน้าเราเต่งตึงขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของทองคำก็คือเขาจะค่อยๆผลัดเซลล์ผิวอย่างเป็นธรรมชาตินะคะทำให้หน้าเราดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ฝ้าดูจางลงนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากเป็นฝ้าใหม่อย่าลืมใช้กันแดดของโกวาด้วยนะคะ โอเคค่ะ มีท่านอื่นอีกไหมคะคุณติ๊ก
คุณหมอครับพอดีคุณแม่ผมฟังอยู่ <laughs> อยากจะฝากคำถามหน่อยนึงว่าแม่เป็นกะเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้หายไหมแม่ฝากถามครับผม
อ๋อ อันนี้ขออนุญาตชี้แจงตามหลัก วิทยาศาสตร์นะคะ กระเนี่ยเป็นกรรมพันธุ์เนาะเกิดขึ้นที่ใต้ชั้นผิวนะคะ อันนี้มัน แล้วถ้าเราว่ากันตามตรงนะคะ ถ้ามันเป็นที่ผิวชั้นนอก สบู่เนี่ยเราจะอยู่ที่ผิวชั้นนอก ผิวคนเรามี3ชั้นนะคะ ชั้นนอก ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นในนะคะ กระเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่ชั้นในสุดนะคะ หรือใต้ผิว อันนี้อาจจะต้องเป็นเทคโนโลยีใหม่และอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของโกว่าก็ได้นะคะ ที่จะเข้าไปช่วยดูแลใต้ชั้นผิวได้เนาะ ทีนี้ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ตัวสบู่เนี่ย มันจะช่วยที่โครงสร้างผิวชั้นนอกค่ะ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นที่ผิวชั้นนอก หรือว่าความหมองคล้ำที่ชั้นนอกอันนี้บอกว่าช่วยได้นะคะ แต่ถ้าเป็นที่เม็ดสีใต้ชั้นผิว ต้องบอกตามตรงว่า ตัวนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เป็นผลิตภัณฑ์อื่นควบคู่ไปด้วยนะคะ ลองดูตัวเซรั่มหรือว่าครีมในอนาคตที่โกรว่าจะออกมานะคะ ถ้าเป็นในส่วนของกระเนาะ แต่ว่าคุณแม่จะหน้าใสขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าผิวชั้นนอกเนี่ยได้รับการกระตุ้นแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวค่ะ
แม่บอกว่าเป็นผิวชั้นนอก
อ๋อ ถ้าผิวชั้นนอกก็จะดีขึ้นค่ะ ถ้าผิวชั้นนอกนะคะ ตัวนี้
ผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตคำถามครับ
ค่ะ
ท่านชาย ประเภทอายุสูงวัยนี้ ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ครับต่อครั้งครับ
สำหรับสบู่เหรอคะ สำหรับสบู่นี่คือใช้ทั่วไปได้เลยค่ะ ใช้ในการทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวได้ตามปกติเลยค่ะ ครั้งแรกเนี่ยแนะนำใช้2ครั้งนะคะ 2รอบคือรอบแรกสำหรับทำความสะอาดก่อน แล้วก็รอบที่2ก็คือเพื่อเป็นการบำรุงอะค่ะ อย่างเคสพี่ทวินเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ฟอกทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง แล้วก็จะได้บำรุงผิวให้ดียิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ถ้าถามเรื่องปริมาณในการใช้ก็แนะนำให้ใช้เท่ากับเหมือนกับสบู่ปกติได้เลยค่ะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ ค่ะ อันนี้ของคุณพินิจตอบคำถามคุณพินิจเรียบร้อยนะคะ มีท่านอื่นไหมคะ
ครับขอบคุณคุณลูกเกดมากครับ น่าจะเคลียร์ทุกประเด็นแล้วครับ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ ถ้าตรงส่วนไหนที่ข้อมูลขาดตกบกพร่อง